ครับและนี่คือภาพบรรยากาศนะครับในการ เดิน จาริกธุดงค์ ในวันที่สองของการเดินทางนะครับ ตอนนี้คณะสงฆ์ก็ได้ ใช้เส้นทางที่ ลัดเลาะตาม หมู่บ้านตามทุ่งนา ข้ามทางรถไฟ เพื่อที่จะไป ให้เข้าเส้นทางที่กำหนดไว้ได้นะครับตอนนี้ ก็ เป็นช่วงเช้า ของการออกรับบิณฑบาตยังไม่ถึงที่พักฉันนะครับ ซึ่ง เส้นทางก็ ต้อง ดูตามสถานการณ์นะครับว่าตรงไหนพอที่จะ ลัด ได้เพราะว่าเรา มี กำหนดที่จะไปฉันที่ ภูเขาข้างภูเขาด้านหน้านะครับซึ่งพอจะมีป่าไม้บ้างให้เป็นพอเป็นร่มเป็นเงานะครับเพราะว่า สภาพพื้นที่ สภาพอากาศที่อินเดียก็พอสมควรนะครับใน เรื่องความร้อนฉะนั้นเราจึง จำเป็นต้องหาที่พัก เพื่อทำภารกิจ ที่มีร่มไม้พอที่จะรองรับพระคุณเจ้าจำนวนร้อยกว่ารูปได้นะครับ ซึ่งเส้นทางของเราก็ อาศัยการเดินตัด ทุ่งนาหรือว่าพื้นที่โล่ง แล้วก็มีทางรถไฟเลยนะครับไม่ได้ ใช้เส้นทางที่เป็นทาง รถลาสัญจร ก็ ช่วยได้ในเรื่องความปลอดภัยนะครับแต่ว่าก็อาจจะ มีหลง ทางออกนอกเส้นทางบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ เส้นทางได้เพราะว่าเราต้องใช้เส้นทาง ที่ลัดนะครับ ตอนนี้เวลาที่อินเดียยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับพระคุณเจ้าก็ เดินรับบิณฑบาตนะครับเพื่อไป หาที่พักฉันในที่ที่เหมาะสม ที่ที่พอที่จะมีป่าไม้ ให้เราได้พัก ฉันภัตตาหารนะครับแล้วก็ พักผ่อนเป็นอิริยาบถก่อนที่จะเดินทางต่อในภาคบ่ายนะครับวันนี้กำหนดเอาที่ยี่สิบกิโลนะครับวันที่สองหลังจากวันแรกเราเดินไม่ไกลนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งภาพบรรยากาศที่อยากให้ท่านได้เห็นนะครับเป็นความภูมิใจ ของ คณะ พระสงฆ์ไทยนะครับและก็ญาติโยม ที่ได้มา เดิน จาริกธุดงค์ประกาศธรรมแล้วก็ฝึกตนแสวงบุญที่ดินแดนพุทธภูมิ นะครับ ก็ให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาด้วยนะครับ มีส่วนในบุญด้วยกันนะครับ ได้คุณค่า ได้ความรู้สึกได้เห็นภาพบรรยากาศ ของการเดินทางด้วยกัน ถ้าท่านเห็นภาพบรรยากาศก็จะมีแต่พื้นที่โล่งนะครับแล้วก็มีภูเขาที่เป็นภูเขาหินนะครับ ฉะนั้นการพัก ปักกลดกลางเต็นท์หรือว่าพัก ทำภารกิจเราก็ต้อง กำหนดเอาที่พอจะมีร่มบ้างนะครับ ในการพัก ฉะนั้นเราจึงกำหนดไม่ได้นะครับว่าเราจะ ต้องเดินเช้ากี่กิโล ก็ต้องเดินไป ให้ถึง ในจุดที่เหมาะสมนะครับ ส่วน อาหารบิณฑบาตก็ตามเหตุตามปัจจัยนะครับถึงจะไม่มีใครใส่บาตรแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในข้อวัดที่เราต้อง รักษานะครับก็คือการ บิณฑบาตเป็นวัด บิณฑบาตเป็นแถวเป็นแนวเป็นวัดนะครับ ถึงจะ ได้รับอาหารบิณฑบาต บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าก็ถือว่าพระคุณเจ้าได้มาฝึกตนนะครับในช่วงเวลาที่ ไม่นานในการ เดินทางในแดน พุทธภูมิก็ ให้ได้ความรู้สึกนะครับก็ คงจะ ได้คุณค่า ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าแต่ละรูปแต่ละท่าน ภูเขาเบื้องหน้านะครับเป็นที่ที่กำหนด ว่าเราจะทำภารกิจนะครับก็คงจะพอมีร่มไม้อยู่บ้างนะครับแต่ถ้ามองด้วยสายตาก็ เป็นภูเขาหินแต่ว่า ก็ พอจะ มี ร่มให้เราได้ พักทำภารกิจอยู่นะครับ ก็ถือได้ก็ถือได้ว่าเป็น อีกบรรยากาศอีกความรู้สึกนะครับอันนี้เป็น เป็นอ่า อ่าทุ่งนานะครับเป็นพื้น พื้นที่นาที่เขาเก็บเกี่ยวเอาผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงให้ท่านทั้งหลายได้เห็นภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ไป เดินไป อย่าง ที่พักทำภารกิจในวันนี้นะครับในเช้าวันที่สองของการเดินทาง ส่วน อาหารบิณฑบาตก็คง พอได้ ขบได้ฉันนะครับเพื่อ ได้ฝึกได้ปฏิบัตินะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มีญาติโยมที่ติดตามมาจากเมืองไทยนะครับคณะชมรมคนรักดีที่ ช่วยดูแล เรื่องอาหารครับ ที่ปวารณาไว้นะครับ ส่วนหน้าที่ของพระคุณเจ้าก็คือ การ ฝึกฝนการปฏิบัตินะครับ ส่วนหน้าที่ ที่ ดูแลเรื่อง ปัจจัยสี่ก็เป็นหน้าที่ของโยม นะครับ จะมีมากจะมีน้อยเราก็ได้มาฝึกตนนะครับเพราะว่า เจตนาของท่านพระอาจารย์ที่ ได้นำพาคณะสงฆ์มาที่ แดนพุทธภูมิก็เพื่อมาฝึกตน นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพ ทุ่งนานะครับที่เขาเก็บเกี่ยวเอาผลผลิตเรียบร้อย พระคุณเจ้าก็ เดินได้นะครับ ย่างใกล้ๆกันแยก กับไอเตนะ ย่างใกล้ๆกับไอเตนะ นี่สามเณรนะครับสามเณรเต แล้วก็สามเณรแยกนะครับ พระคุณเจ้าก็ต้องเดินด้วยสตินะครับพระคุณเจ้าสามเณรเพราะว่ามันมีตอข้าวที่เขาตัด ที่ประเทศอินเดียเขาจะตัด ข้าวจน จนถึงโคนต้นเลยนะครับไม่เหมือนบ้านเรา สามเณรก็อยากจะได้บุญเหมือนกันนะครับ จึงได้มาฝึกตนได้มา กราบสักการะ ยังดินแดนพุทธภูมิ ซึ่งเป็น เป็น เป็นความภูมิใจนะครับในครั้งหนึ่งที่ได้ เกิดมาพบพุทธศาสนา แล้วก็ได้มีความศรัทธา ได้มากราบยังดินแดน ของ พ่อของเรานะครับจะถือว่าพระเจ้าเป็น ผู้ที่ให้กำเนิด พวกเราในทางศีลทางธรรมนะครับได้ชี้ทาง ได้แนะนำสั่งสอน ฉะนั้นการเดินทางของเราส่วนหนึ่งก็เป็นการแสดงออกถึง การแสดงออกถึงความ สำนึกนะครับต่อ พระศาสดาต่อศาสนานะครับที่ ได้ ชี้ทาง ให้กับพวกเรานะครับถือว่าเป็น คนรุ่นหลัง ถึงแม้จะไม่ ได้อยู่ใน ยุคที่ท่านได้เห็นพระพุทธองค์แต่ว่าเราก็ได้ มีโอกาสได้ ศึกษาคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ได้ทรงสั่งสอน ตั้งแต่ สองพันหกร้อย กว่าปีนะครับก็ ทำให้ได้รับประโยชน์ ตามแต่ที่แต่ละท่านแต่ละคนได้ ประพฤติปฏิบัตินะครับ ถึงท่านทั้งหลายไม่ได้มาแต่ว่าก็ ให้ได้เห็นภาพบรรยากาศด้วยนะครับในการ เดิน จาริกที่ประเทศอินเดีย จะต่างจากบ้านเราก็คือที่นี่ สภาพพื้นที่อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับแล้วก็ จะมี ภูเขาก็จะเป็นภูเขาที่ ภูเขาหินภูเขา โล้นนะครับ พื้นที่ก็จะ ค่อนข้างที่จะ แห้งแล้งพอสมควรแต่ว่า ก็ไม่เป็นอุปสรรคกับพระคุณเจ้านะครับเพราะว่ามีความตั้งใจมาจากประเทศไทย แล้วก็ได้ ผ่านการฝึกฝน ผ่านการปฏิบัติ ที่เมืองไทยมาแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ก็คง มีไม่ เยอะนะครับสำหรับที่ อินเดีย ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการเผยแผ่ธรรมในการประกาศธรรม ของพระศาสดานะครับด้วยการเดินด้วยความอดทนด้วยความสงบ อาจจะไม่ได้พูดหรือว่า แสดงธรรม ใน ลักษณะของการ เทศหรือว่าอบรมสั่งสอนแต่ว่าการเดินด้วยความ สงบด้วยความสำรวม มันก็เป็นภาพ ที่ น่าอนุโมทนานะครับ สำหรับผู้คนที่ได้ พบเห็นถึงแม้จะเป็นพี่น้อง ต่างศาสนา ชาวอินเดียคนฮินดูก็ เมื่อเขาได้เห็นเขาก็ รู้สึก ชื่นชมนะครับอยากเข้ามาถาม อยากเข้ามา ให้ความช่วยเหลือนะครับว่าเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้าง ก็เป็น บรรยากาศแห่ง มิตรภาพนะครับเป็น สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย แล้วก็พระคุณเจ้าหลังจากที่ได้มา ฝึกฝนได้มา เดินทาง แสวงบุญมาศึกษาเส้นทาง แห่งประวัติศาสตร์ก็ จะได้กลับไป บอกเล่าให้ญาติโยมหรือไปสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น ใน ดินแดนประเทศไทยของเรานะครับนำความสุขสงบร่มเย็นกลับไป เผยแผ่ให้พี่น้องที่เมืองไทย ได้รับรู้ถึง คุณค่าของพระศาสนานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านพระอาจารย์ท่าน มีความมีความหวังมีความตั้งใจถึงได้อดทนนะครับ พาพระคุณเจ้าจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองรูปรวมสามเณร เดินทางมายังประเทศอินเดีย อาจจะมีความ ทุกข์ยากลำบาก กว่าที่เมืองไทยนะครับแต่ว่า ในเรื่องของคุณค่าที่เกิดขึ้นก็ไม่ ไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยนะครับถึงเราจะเดินที่ประเทศไทยเกือบสองเดือนแต่ว่า ความลำบาก อาจจะ เท่าๆกันเลยนะครับกับที่เราเดินที่อินเดีย ในส่วนหนึ่งการเดิน ลัดตามท้องนานี่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า คนอินเดียที่ชนบทส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่ทั้งหมด เขาใช้ทุ่งนานะครับเป็นเป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำในการ ถ่ายหนักถ่ายเบาในตอนเช้านะครับ อันนี้ ภาษาพระธุดงค์เรียกว่าระเบิดนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับระวังหลายอย่างนะครับ อันนี้คือดงระเบิดเลยนะครับอันนี้เป็น ทุ่งนา อันนี้คืออูนิกนะครับเป็นผู้ผู้ถ่ายทอด ผู้ เก็บภาพบรรยากาศของคณะพระธุดงค์นะครับอนุโมทนายมอูเด้อ เรามองเห็นด้วยสายตานี่เหมือนจะไม่ไกลนะครับภูเขาลูกข้างหน้านี่ แต่ว่าเราเดินมานี่ถือว่าพอสมควรแล้วนะครับ แทบจะไม่เจอต้นไม้ใหญ่เลยนะครับพอที่จะเป็นร่ม เป็นเงาให้กับพระคุณเจ้าได้ มีคุณยายนะครับชาวบ้าน อยู่ระหว่างทาง ครับก็ให้เห็นภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราพักปักกลดกลางเต็นท์ภาวนาที่ ถ้ำดงคสิรินะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่พุทธองค์ได้ทรง ทรมานตนถึงหกปีนะครับที่นั่นนะครับ เมื่อ พอรุ่งเช้า สว่างเราก็ได้ออก เดินทาง มาตาม หมู่บ้าน ของคนอินเดียนะครับทุ่งนา เขา นี่เป็นชาวบ้านที่เขา ทำ ทัวร์นะพี่นะ <laughs> เขาคงสงสัยนะครับว่าพระคุณเจ้ามาทำไม สามเณรถึงจะตัวเล็กแต่ว่าก็ ปฏิบัติทุกอย่างเหมือนพระคุณเจ้านะครับฉันอาหารวันละมื้อ เดินก็เดินแบกของเหมือนกันกับพระคุณเจ้านะครับ คือประเทศอินเดียนะครับ เป็นเส้นทางระหว่างเมืองราชคฤห์กับ พุทธคยาซึ่งเป็น เส้นทาง สายสำคัญนะครับในครั้งพุทธกาล เพราะว่าหลังจากที่พุทธองค์ได้ ทรงตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ท่านก็ได้เสด็จเดินทางไป เผยแผ่ธรรมที่ ต่างๆนะครับก็คิดว่าน่าจะผ่านเส้นทาง เหล่านี้นะครับ ก็ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ